โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Lucky Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ของเรา ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วเริ่มสวดดังนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สิริทิติมะติเตโช ชยสิทธิมหิทธิ มหาคุณาปริมิตะปุญญาธิกาลสะ สัพพันตลายะ นิวารณสมัทธัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสะมหาปุริสะลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัตถุตตละสตะมังคลานุภาเวนะ ฉัพพันนะรังสิยานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทะสปาละมิตานุภาเวนะ ทะสะอุปปาละมิตานุภาเวนะ ทะสะปรมัตถปาละมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยะธัมมานุภาเวนะ จตุลาสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตละธัมมานุภาเวนะ อัตถังคิกมัคคานุภาเวนะ อัตถสมาปัตติยานุภาเวนะ ชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทะสะภลญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนัตยสารนานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโลคะโสกุปัทวะทุกขะโทมนัสสุปายาสา วินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิ วินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชชันตุ ทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสะปัปพะตวะนะภูมิคังคา มหาสมุทธาอาลักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุลักขันตุภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานัง ปาปัคขหะนิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปัคขหะนิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตยักขภูตานัง ปาปักขหะนิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว สิริทิติมะติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิกาลสะสัพพันตลายะนิวารณสมัทธัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสะมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัตถุตตละสตะมังคลานุภาเวนะ ฉัพพันนะรังสิยานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทะสปาละมิตานุภาเวนะ ทะสะอุประปาละมิตานุภาเวนะ ทะสะปรมัตถปาละมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยะธัมมานุภาเวนะ จตุลาสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตละธัมมานุภาเวนะ อัตถังคิกมัคคานุภาเวนะ อัตถสมาปัตติยานุภาเวนะ ชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทะสะภลญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตตานุภาเวนะ ละตนัตตยะสารนานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโลคะโสกุปัทวะทุกขะโทมนัสสุปายาสา วินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิ วินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชชันตุ ทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสะปัปพะตวะนะภูมิคังคา มหาสมุทธาอาลักขกาเทวตา สทาตุมเห อนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต นักขัตยักขภูตานัง ปาปัคขหะนิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขัตยักขภูตานัง ปาปัคขหะนิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว นักขัตยักขภูตานัง ปาปัคขหะนิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว สิริทิติมะติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิกาลสะสัพพันตลายะนิวารณสมัทธัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสะมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภาเวนะ อัตถุตละสตะมังคลานุภาเวนะ ฉัพพันนะรังสิยานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทะสปาละมิตานุภาเวนะ ทะสะอุปปาละมิตานุภาเวนะทะสะปรมัตถปาละมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยะธัมมานุภาเวนะ จตุลาสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตละธัมมานุภาเวนะ อัตถังคิกมัคคานุภาเวนะ อัตถสมาปัตติยานุภาเวนะ ชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทะสะภลญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตตานุภาเวนะ ละตนัตตยสารนานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโลคะโสกุปัทวะทุกขะโทมนัสสุปายาสา วินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิ วินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิชชันตุ ทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสะปัปพะตวะนะภูมิคังคา มหาสมุทธาอาลักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุลักขันตุภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานัง ปาปัคขหะนิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปัคขหะนิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปัคขหะนิวารณา ปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ